มาค่ะ แบบไหนที่เขาเอิ้นว่ากินมูมาม กินมูมามเขากินแบบเนี้ยฮะ แบบนี้บ่เขาเอิ้นกินมูมาม แต่คันว่าฉันจะเฮ็ดคลิปกินแบบนี้ฉันก็เฮ็ดได้ มันเป็นช่องของฉันนะ มันเป็นช่องของข่อย แบบนี้เขาเอิ้นกินมูมามเนี่ย แว่นตาสิหล่น แซ่บบ่ ไข่กินเข้าไปอีก แซ่บขนาดพี่น้อง ในห้อง โอ้ย อีนางเจ็บท้องพี่น้อง ผู้ใดเป็นเมนส์แล้วเจ็บท้องแบบ เจ็บท้อง เจ็บแบบใดล่ะ เจ็บแบบจุกเสียดนะแหม ปกติแล้วอีนางเป็นเมนส์ <laughs> ปกติแล้วอีนางเป็นเมนส์จะจุก ขอโทษขออภัย ปกติแล้วอีนางเป็นเมนส์จะจุกเสียดแค่มื้อเดียว แต่ว่าอันนี้เป็นมา 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง โอ้ย เจ็บคัก ทรมานคักพี่น้องค่ะ นี่อีนางก็ล้างหน้าแปรงฟัน ล้างหน้าแปรงฟันในห้องน้ำเนาะค่ะ ในห้องน้ำในแคมปิ้ง คันว่าอาบน้ำก็ลงไปอาบข้างล่าง โอ้ย ผม ล้างหน้าเสร็จแล้วค่ะ <coughs> ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้ว โอ้ เจ็บท้องพี่น้อง เจ็บท้องมันบ่ได้เจ็บตลอดเด้ มันเจ็บแบบจุกเสียด บิดแบบบิด แล้วมันก็คลาย สักพักหนึ่งหาที่บิดอีกแล้วพี่น้อง แล้วมื้อนี้นางจะเก็บกวาดบ้าน เดี๋ยวเบิ่งอาการก่อนค่ะ ตอนแรกว่าสิกลับมื้อนี้ โอ้ ล้างหน้า ตอนแรกว่าสิกลับมื้อนี้ แต่เบิ่งอาการนี่นางเจ็บท้อง อีนางคงสินั่งโดนบ่ได้ บ่แน่ก็อาจจะกลับมื้ออื่นค่ะ อีนางบ่ได้ใช้ครีมมาเป็นอาทิตย์แล้ว เพราะว่าครีมหน้าอีนางเบิดแล้ว อีนางเอาครีมตัวเก่าที่ว่าอีนางเคยซื้อมาใช้แล้วสิวมันขึ้นพี่น้อง อีนางก็เลยมาใช้ครีมกันแดดอย่างเดียวเนาะค่ะ ที่จริงหน้าอีนางบ่จำเป็นต้องใช้ครีมก็ได้ แต่ว่าคันบ่ใช้มันก็สิแห้ง เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ ต้องใช้สักหน่อย ไปซื้ออยู่ร้านขายยา หลอดละ 200 กว่าโครนเนี่ยแหละพี่น้อง ใช้ดีดีเด้ บ่เหนียวบ่เหนอะหนะ อีนางซื้อมาใช้ตอนนั้นช่วงหน้าร้อน แดดอยู่เมืองนอกบ่ได้ดอกเลย ต้องทาครีม ต้องทาครีมกันแดด ซื้อมา คันว่าใช้แต่ช่วงหน้าร้อนนี่ใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งแขนเลยเด้ อีนางแนะนำ มีขายอยู่ร้านขายยาแบบนี้เด้อ บ่เหนียวเหนอะหนะพี่น้อง เกลี่ยง่าย บ่เหนียวเหนอะหนะนี่ เห็นบ่ แป๊บเดียวเนียนละ ขนตามาเข้าตามา อีนางก็บ่แม่นคนผู้งามดอกค่ะ อีนางเป็นคนผู้ฮ้ายนี่ล่ะ เตี้ยๆ อ้วนๆ คนผู้ฮ้าย เห็นบ่ ปากดำๆ เมื่อก่อนดูดบุหรี่ แต่ว่าตอนนี้เซาแล้ว ตะกี้นี่ <laughs> สมัยวัยรุ่นเนาะพี่น้อง สมัยวัยรุ่นอยู่กรุงเทพฯ อยู่ในกลุ่มหมู่กลุ่มเที่ยวกันจั่งซี้นะพี่น้อง กินเหล้า กินเหล้า ดูดยา ดูดบุหรี่นะ เห็นหมู่ดูดแบบเท่ไง วัยรุ่นไง ช่วง 18 19 อะ เท่ แต่ว่าอีนางเป็นคนที่แบบว่า ดูดบุหรี่ยามใดปวดหัว บ่ได้ปวดหัว มึน มึนหัว เมา เมาแบบเมา เมาไปด้วยอัตโนมัติโดยที่บ่ต้องกินเหล้าเลย อีนางก็เลยบ่ติด แล้วก็บ่ค่อยมัก แต่ว่าช่วงนั้นที่ดูดก็คือตามหมู่อะ อีนางใช้แต่ลิปมัน ลิปมันนี่อีนางเอามาจากเมืองไทย ยังบ่เบิดอยู่ แล้วก็ลิปทาปาก อีนางก็เอามาจากเมืองไทย บ่เคยซื้ออยู่เมืองนอก บ่มีเงินซื้อ นี่ 20 บาทนี่ ใช้ดีพร้อม <laughs> ใช้ได้โดนบ่เบิดด้วย 20 บาทเนี่ย อันนี้ก็ 20 อันนี้ก็ 20 เนี่ย 40 บาทเนี่ย ซื้อมาจากเมืองไทยเนาะค่ะ หวีผมสักหน่อยพี่น้อง แค่นี้แหละ แป้งเปิงบ่ต้องทา ฝรั่งบ่มักเนาะค่ะ ฝรั่งบ่มัก ฝรั่งบ่มักผู้หญิงไทยแต่งตัวแต่งหน้าเด้อพี่น้อง บ่มัก แต่คันว่าผู้หญิงไทยเฮาก็แต่งแบบว่าให้ดูดีเนาะ ให้ดูดี แต่ว่าคันว่ามาเป็นเมียหรือว่าเป็นแฟนฝรั่งอีหลีนะ จะฮู้เลยว่าฝรั่งเขาบ่มักให้แต่งหน้า ขนาดอีนางทาครีมหน้า พ่อใหญ่ยังมองแล้วมองอีก พ่อใหญ่ยังว่าอีนางคือผีเลย อีหลีเด้ เขาบ่มักให้แต่งหน้า แต่ว่าคนเฮามันก็ต้อง ผู้หญิงเนาะ มันก็ต้องงาม พี่น้อง เดี๋ยวอีนางไปเก็บที่นอนก่อน เดี๋ยวอีนางจะพาไปเบิ่งที่นอน อีนางบ่มีขากล้อง บ่ได้เอาขากล้องมานำ ก็เลยต้องได้แบบว่า ถือเอาแล้วก็หามุมวางโทรศัพท์บ่ค่อยได้เนาะค่ะ ไอ้บางคลิปที่เห็นคลิปแบบเต็มจอ หรือก็เป็นเรียวๆ ก็คืออีนางตั้งโทรศัพท์สองแบบ บางทีตั้งนอน บางทีตั้งนอน คันว่าตั้งโทรศัพท์แบบนอน แบบนอนน่ะพี่น้องนึกออกบ่ แบบนอนมันก็จะได้คลิปวิดีโอแบบเต็มหน้าจอ แต่คันว่าอีนางตั้งเอาก็จะได้คลิปวิดีโอแบบทรงยาวๆ น้อยๆ เนาะค่ะ อีนางบ่มีขากล้อง อีนางบ่อยากซื้อขากล้อง บ่ทันมีเงินซื้อขากล้อง แต่ว่าอีนางได้ พ่อใหญ่ซื้อขากล้องแบบขาตั้งกล้องน้อยๆ สำหรับตั้งโต๊ะนะ ให้เวลาอีนางเฮ็ดคลิปกิน อีนางก็จะใส่ขากล้องอันนั้นเนาะค่ะ มันก็จะจับแบบว่าโทรศัพท์จับนอนได้ แต่ว่ามันก็บ่แม่นขากล้องที่ว่าตั้งตามพื้นยาวๆ อีนางบ่ทันมีเงินซื้อเนาะค่ะ อีนางยังบ่ทันได้อยากใช้เงินหลาย อีนางบ่มีเงิน เอาง่ายๆ อีนางบ่มีเงิน อีนางบ่มีงาน อีนางบ่มีเงินเนาะค่ะ <laughs> นะคะ ในห้องนอนอีนางก็มืดๆ จักหน่อย บ่ได้เปิด โอ้ย อีนางเจ็บท้องพี่น้อง โอ้ย เป็นอีหยัง เปิดหน้าต่าง กำหนดหาหมออีนางเดือนมีนา เดือนมีนาวันที่ 28 แล้วก็จะมีอันนี้ข้างบน กล้องสั่นจักหน่อย ขอโทษขออภัยเด้อ อีนางเปิดอันนี้ก่อน โอ้ย เตี้ยกับเตี้ยบ่ค่อยถึงพี่น้อง นี่ เปิดแสงสว่าง อันนี้ฝั่งทาง อันนี้พ่อใหญ่นอนฝั่งนี้ อันนี้ก็เปิดได้ เปิดหน้าต่าง อันนั้นเห็นครัว เห็นครัวไทยอีนางบ่ จะอยู่ฝั่งทางนี้ จะอยู่ห้องเก็บของ แต่อีนางสิพาพี่ๆ น้องๆ ออกไปเบิ่งเด้อ นี่ อันนี้หม่องครัวไทยอีนางที่อีนางเฮ็ดกับข้าวไทยช่วงหน้าร้อน อันนั้นรถ BM อีนางนะ <laughs> รถ BM อีนางคุ้มไว้ อีนางปั่นรถ BM อีนางนี่ ตอนหิมะตกอยู่เด้ อยู่แคมปิ้งนี่แหละ บ่มื่น ค่อยๆ ค่อยๆ ถีบเอา ค่อยๆ ไปเอา แต่ว่าจะมื่น จะมื่นน้อยๆ ตอนลงมอพี่น้อง เฮาเบรกไง เฮาเบรกล้อหลังมันมื่น มันสะบัด แต่ก็บ่เคยล้มดอกค่ะ อีนางถีบระวังอยู่ หัวเตียง อีนางมีพัดลมน้อยนำ เพราะว่าอีนางเป็นคนขี้ฮ้อนช่วงหน้าฮ้อน <coughs> หน้าฮ้อนอีนางจะเปิดพัดลม ข้างบนนี่ก็จะเป็นช่องเก็บของเบิดเลยพี่น้องค่ะ <coughs> ฝรั่งเขาออกแบบได้เลิศมากเลย ข้างล่างเป็นที่นอนเห็นปะ ข้างบนเป็นที่เก็บของ เป็นชั้นลอยเก็บของอ้อมเลย เลิศซะแม่นแตนเลย แล้วอีนางชอบตรงที่ว่า แคมปิ้งของอีนางมันมีเตียงแยกสองเตียง อีนางเป็นคนนอนดิ้น เวลานอนเตียงอยู่บ้านกับพ่อใหญ่นะก็เตียงใหญ่เนาะ เตียงใหญ่ก็นอน ต่างคนต่างนอน พ่อใหญ่เพิ่นก็มักนอนแบบว่านอนเอาแขนขึ้นเกยแขนนะพี่น้อง <coughs> ยกแล้วแคมปิ้งมันน้อย แคมปิ้งมันน้อย คันว่าบางหลังเนี่ยเป็นเตียงเดียว เป็นเตียงแบบเตียงเดียวนอนสองคนมันก็น้อยๆ เนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ดี แคมปิ้งอีนางดี เป็นเตียงคู่แบบนี้ ข้างล่างเตียงก็สามารถยกเก็บของได้ อึ๊บ <coughs> นี่ค่ะ มืด มืดจักหน่อย ขอโทษขออภัย ข้างล่างก็สามารถยกเก็บของได้ ยกได้ทั้งสองฝั่งเลยเนาะค่ะ อ่ะ เอาลงมาทีนี้ อึ๊บ โอ้ย หนักอยู่ดิ <laughs> เดี๋ยวนางเก็บที่นอนก่อน การเก็บที่นอนอยู่เมืองนอก ฝรั่งเขามักเก็บแบบนี้เด้อพี่น้อง เอาหมอนขึ้นแม่นบ่ แล้วก็ผ้าห่มพับเคิ่งลากทรงยาวแบบนี้ มาฟังพ่อใหญ่ นี่ค่ะ เก็บง่ายๆ บ่ต้องอิหยังยุ่งยาก ถัดออกมาทางใต้เตียง ข้างล่างเตียงเห็นบ่ บ้านอีนางฮกจักหน่อยเด้อพี่น้อง ของหลาย เดี๋ยวนี้อีนางก็จะเอากลับบ้าน อีนางเอามาซักอยู่นี่ เพราะว่าอยู่แคมปิ้งมันมีตู้เครื่องซักผ้าตู้ใหญ่ เครื่องใหญ่สำหรับซักผ้านุ่งผ้านวมได้ แต่ว่าต้องจ่ายเงิน 40 โครนเนาะค่ะ ต่อครั้ง ถัดออกมาฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนี่ เห็นปะ ห้องน้ำ ห้องครัว อันนั้นโซฟาสำหรับนั่ง ที่จริงอีนางคิดว่ามันบ่ได้จำเป็นตรงนั้น แต่ว่าก่อนที่จะเอามาเฮ็ดเป็นแคมปิ้งบ้านต่อ คันนี้ก็คือแบบว่าเป็นรถแคมปิ้งสำหรับสามารถขับได้จังซี้นะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นโต๊ะนั่ง แล้วทีนี้เขาเอามาจอดเป็นที่แล้วก็เฮ็ดบ้านต่อออกไปตรงนั้นเป็นห้องทีวี อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า บ้านหลังของอีนางนี่ถือว่ากว้างอยู่นะ กว้างแล้วก็เลิศมากเลย โต๊ะกินข้าว ฮกจักหน่อยพี่น้อง ขอโทษขออภัย ตู้โชว์ แก้วเกิล เห็นปะ พี่น้องจะสังเกตบ่ว่าเขาจะมีชั้นลอยอ้อมโตรถเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเก็บอุปกรณ์เฮ็ดกับคงกับข้าว มีฮอดเตาอบเด้ เตาอบ อันนั้นไมโครเวฟ เตาอบ เห็นบ่ เลิศสะแมนตันเลย เดี๋ยวอีนางเฮ็ดข้าวแลง ไอ้ข้าวเช้าให้พ่อใหญ่ก่อน นี่ตู้เย็น ตู้เย็นอีนางมีสองตู้ มีตู้ข้างในนี่ แล้วก็ตู้ข้างนอกตรงห้องครัวไทยของอีนาง นี่ตู้เย็นเนาะค่ะ พี่น้อง พี่น้อง ตกสายมาแดดออก ป๊าด แดดออกงามคักพี่น้องเบิ่งค่ะ แดดเวลามีหิมะแล้วแดดมันส่องกระทบ แสงแดดนี่มันงามงามเด้พี่น้องเบิ่งเถอะ ป๊าด แดดออกคัก -10 -7 องศาเด้นะ แต่แดดออก อยู่นี่คือบรรยากาศดีมาก ดีกว่าบ้านอีนางหลายหลายพี่น้อง บ้านอีนางนี่ หน้าหนาวนี่มีแต่มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝน แสงแดดแบบนี้บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง แทบจะบ่มีเลยด้วยซ้ำ แต่อยู่กูนนี่ โอ้ย แดด อีนางอยากย้ายมาอยู่นี่จังเลย เบิ่งเถอะ เบิ่งแดดเถอะพี่น้อง โอ้ย สิอ่อนแดดค่ะ อีนางกับพ่อใหญ่กำลังสิพากันลงไปห้องน้ำ อีนางจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเอาของลงไปล้างนำ เดี๋ยวอีนางจะพาพี่น้องไปเบิ่งในห้องครัวไทยอีนางเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นหม่องล้างจาน หน้าร้อนนี่ล้างได้ เปิดน้ำใส่ได้ตรงนี้หน้าร้อน แต่ว่าหน้าหนาวนี่บ่สามารถเปิดได้ เดี๋ยวอีนางเปิดกุญแจก่อน เปิดออกมาแล้วครัวไทยอีนางพี่น้อง <laughs> นี่รถบีเอ็มอีนาง นี่ครัวไทยอีนางจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีชั้นเนาะค่ะ ชั้นใส่ของ อันนั้นตู้เย็นนะ ตู้เย็นใส่ได้เด้ ตู้เย็นน้อยคือกัน อันนั้นจะเป็นเตาอบ อีนางก็จะตั้งครัวไทยอีนางตรงนี้แหละ อันนั้นก็เป็นตู้ช่องฟรีซนี่ อีนางกับพ่อใหญ่เพิ่งซื้อมา เพราะว่าช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานี่ เมื่อช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนปีที่แล้ว อีนางมาใช้ชีวิตอยู่นี่ 2 เดือน 3 เดือนเนาะค่ะ มาเฮ็ดงานอยู่นี่นำ ก็เลยซื้อตู้ซอยแช่ฟรีซมาเพิ่ม นี่ค่ะ หลังคานี่อีนางกับพ่อใหญ่เปลี่ยนใหม่ พากันเปลี่ยน ซอยกันเปลี่ยนเป็นหลังคาพลาสติก อันนี้รถบีเอ็มอีนาง <laughs> รถคะแนนตันแล้วพี่น้อง เป็นรถจักรยานไฟฟ้า เห็นปะ คันใหญ่ รถคะแนนตันเลย เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นจะไปเปลี่ยนเติมถังแก๊สนำ ไป เอ้า อีนางลืม โอ้ อันนี้ของอีนางมา เดี๋ยว เดี๋ยวนางจะพาพี่น้องไปลงไปห้องน้ำเนาะค่ะ เอาของลงไปล้างนำ โอ้ย ไป ไปกันเลย ที่จริงอีนางถีบจักรยานก็ได้เด้ อีนางถีบจักรยานตรงนี้แหละเนี่ย พื้นหิมะแบบนี้แหละ ถีบได้อยู่ ค่อยๆ ค่อยๆ ถีบไปพี่น้อง หิมะบ่ค่อยหลายเด้อเนี่ย หิมะบ่ค่อยหลายคือปีที่ผ่านมา ปีนี้หิมะบ่หลาย อึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นจะไปเติมถังแก๊สนำเนาะค่ะ นี่ถังนี่ จักร้อยบ่รู้ แต่ว่าถังใหญ่ตรงนั้นน่ะ ถังละ 300 มาเห็นเพิ่นพ่อใหญ่บอก พ่อใหญ่เพิ่นกำลังเอาออกมานั่นน่ะ ถังใหญ่น่ะเห็นบ่ ถังละ 300 โอ้ย งามบ่พี่น้อง บรรยากาศงามเนาะ เบิ่งเถอะพี่น้อง โอ้ย อีนางชอบมากเลย เวลามีแดดออกแบบนี้พี่น้องค่ะ โอ้ย นี่บ้านอีนาง แคมปิ้งอีนางหลังน้อยๆ <laughs> แต่ว่าอบอุ่นค่ะ อยู่ดีมากสำหรับอีนางเนาะค่ะ ดีกว่าบ้านอยู่เมืองไทยอีนางอีก นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่ง <laughs> -13 องศา ป๊าด แต่ว่าบรรยากาศเหมือนจะบ่ค่อยหนาว เพราะว่ามันมีแสงแดด รอให้น้ำแข็งอยู่กับรถมันละลายก่อน <laughs> -13 องศา ป๊าด พี่น้องเบิ่งหิมะมันเกาะตรงกระจกเถอะ นี่หิมะมันเป็นแบบนี้เด้อ มันเป็นคือดอกไม้นี่พี่น้อง เบิ่งแดดออกดีดีพี่น้อง ฝั่งทางนั้นแทบจะถ่ายบ่ได้ มันมืด เพราะว่าแสงมันสะท้อน เบิ่งแดดเถอะ ป๊าด คักแน่ อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำรวม สำหรับคนที่มีแคมปิ้งชั้นบนเนาะค่ะ โอ้ เดี๋ยวสิว่ามีชั้นบนชั้นสูง บ่แม่น สำหรับแคมปิ้งที่ว่าอยู่ข้างบนขึ้นมาสูงๆ แบบนี้ ห้องน้ำส่วนรวมจะมีสามจุดเนาะค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่ ค่ะ โอ้ย แดดนะ -13 องศา แต่ว่าแดดออกนี่เลิศจะแม่นแผ่นเลยพี่น้อง เลิศมาก เดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปเบิ่งในห้องน้ำเด้อ เปิดประตูเข้ามา จะมีสองฝั่งเลยพี่น้อง มีฝั่งทางพู้น แล้วก็ฝั่งทางพี้ ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องอาบน้ำ ส่วนรวม อยู่ในนี่เบิด เดี๋ยวนางจะเข้าห้องน้ำก่อน เปิดประตูไว้ก่อน อันนี้จะเป็นห้อง อีหยังวะ ห้องทำความร้อนนะ ห้องสปา ห้องทำความร้อนเนาะ จะมีพนักงานทำความสะอาดซุมื้อ มื้อรอบเช้ารอบบ่ายปะปนกันไปพี่น้อง อีนางบ่ได้สิมาทำธุระในห้องน้ำให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าจะมาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ แต่ละห้องก็จะมีห้องน้อยห้องใหญ่ปะปนกันไปพี่น้องค่ะ ห้องน้ำสำหรับครอบครัวก็มี เดี๋ยวจะมีห้องอาบน้ำ เห็นบ่ แยกกัน นี่มีโถเด็กน้อย มีหยังเขาบริการให้ดีมากเลยค่ะ อยู่แคมปิ้งเนาะค่ะ ก็จะมีกระดาษเช็ดชู่ อีนางเคยเฮ็ดงานอยู่นี่แหละ ทำความสะอาด แล้วก็จะมีเหตุการณ์หนึ่ง มีคนเล่นกระดาษเช็ดชู่ ตอนกะของอีนางเฮ็ดรอบบ่ายเนาะ ห้าห้องพี่น้อง ทั้งเบิดห้าห้อง มีคนเอากระดาษเช็ดชู่จากกล่องนั่น เบิดกล่องเลยถิ่มในถังขยะ แล้วลักษณะการเล่นนะ มันบ่แม่นแบบว่าดึงเล่นแบบนี้ หรือเอามาใส่น้ำเล่น คือดึงออกมาทั้งเบิด บ่แม่น ลักษณะมันก็คือ เปิดกล่องกระดาษเช็ดชู่ หยิบกระดาษเช็ดชู่ออกมาเป็นปึกๆ แบบเนี้ย ทิ้งลงถังขยะเบิดเลย ทิ้งเบิดเลยห้าห้อง ตอนนั้นเนาะค่ะ ก็บ่รู้ดอกค่ะว่าผู้ใดเล่น เอ้ย ว่าผู้ใดเฮ็ดเนาะค่ะ ก็เรื่องมันผ่านมาแล้ว <laughs> เล่าให้ฟังซื่อๆ เดี๋ยวนางทำธุระก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาล้างของกันค่ะ ล้างของอยู่ในห้องครัวส่วนรวมเนาะค่ะ น้ำยาล้างจานเนี่ย อันอุปกรณ์ล้างเราก็ต้องเตรียมมาเองเนาะค่ะเนาะ ถามว่าอยู่แคมปิ้งนี่มันสะดวกสบายทุกอย่างเลยพี่น้อง สำหรับคนอยู่คนเดียวเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดที่ปลดเกษียณแล้ว คนปลดเกษียณแล้วจั่งซี้เขาก็จะมาซื้อเอาไว้พักผ่อน นานทีพาครอบครัวมาจั่งซี้นะพี่น้อง ผู้ใดที่มีซื้อแคมปิ้งของเจ้าของอยู่นี่ก็จะเสียเหมือนว่าเสียค่าส่วนกลาง เสียค่าน้ำค่าไฟรวมเนาะค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ไฟเขาจะมี เขาเอิ้นหยังก่อ มิเตอร์ไฟของแต่ละหลัง คันว่าผู้ใดที่กลับบ้านแล้ว บ่อยู่แล้ว เขาก็จะไปปิด ถอด ปลดสวิตช์ไฟของบ้านเขา พอเวลาจะมาก็ไปเสียบไฟของบ้านนั้นเนาะค่ะ เขาจะมีมิเตอร์ไฟบ่ เขาเอิ้นมิเตอร์ไฟบ่ คันว่าเฮาใช้ไฟหลาย เฮาก็จะเสียค่าไฟหลาย ใช้ไฟน้อย เฮาก็จะเสียค่าไฟน้อยจั่งซี้นะพี่น้อง นึกออกบ่ แต่รวมๆ แล้ว พ่อใหญ่บ้าน สำหรับบ้านหลังของอีนางนะ เสียปีละ 20,000 24,000 นี่ล่ะ จะอยู่ราวๆ นี่ 24,000 26,000 นี่ล่ะ ต่อปีเนาะค่ะ อีนางคิดว่าดี ดีมาก ประหยัดถูกด้วย เฮาซื้อแคมปิ้งของเฮาแล้ว ของเฮาแล้วล่ะค่ะ เฮาซื้อของเฮาต่างหากเนาะ พ่อใหญ่ ตอนนั้นพ่อใหญ่ซื้อ 200,000 เกือบ 300,000 หลังหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็มาเสียรายปี รายปีก็คือค่าน้ำค่าไฟนี่แหละพี่น้อง ค่าทำความสะอาด ค่าส่วนกลางนั่นแหละ ตกแล้วก็เดือนละ 2,000 กว่า 2,000 กว่าโครน พอมาล้างแล้ว ล้างของล้างหยัง น้ำเนิ้มที่เฮาทำสกปรกตรงนี้ เฮาก็จะเก็บล้าง จั่งใดล่ะ ปาดน้ำออก เอากระดาษทิชชู่ซับน้ำออก ทำความสะอาดให้เขาเนาะค่ะ แล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมาใช้ต่อ เฮาต้องซอยกันดูแล ดูแลความสะอาด พอนี่ค่ะ แล้วแล้ว ของล้างบ่หลาย เพราะว่าอีนางก็ล้างบางส่วนอยู่บ้าน อยู่ในบ้าน พ่อใหญ่เพิ่นสิรีบไปเติมแก๊ส เอามาก็เอากลับ <laughs> เราสามารถดึงกระดาษทิชชู่อันนี้มาเช็ดทำความสะอาดได้เลย เพราะว่าเขาบ่มีผ้าอยู่ แคมปิ้งเขาบ่มีผ้าเอาไว้สำหรับเช็ดให้ลูกค้าเช็ดเนาะค่ะ ก็ต้องใช้กระดาษทิชชู่แบบนี้ เฮาล้างเสร็จแล้ว ของส่วนรวมเฮาต้องทำความสะอาดไว้ให้เขานำเด้อ เฮ็ดเสร็จแล้วก็บ่แม่นว่าจะมามักง่าย บ่เฮ็ด บ่ทำความสะอาดเนาะค่ะ ทุกคนต้องมีระเบียบวินัยในตัวเจ้าของเนาะค่ะ นี่ทำความสะอาดไว้ให้เขา เดี๋ยวคนอื่นเขามาใช้ต่อ เขาจะได้บ่ขี้เดียดเอานะพี่น้อง นึกออกบ่ เขาจะได้บ่ว่าด่าตามหลัง แต่ว่าฝรั่งนี่มีเด้อ มีบ่นเด้อ คันว่าผู้ใดเฮ็ดมักง่ายถิ่มไว้จั่งซี้ เขาบ่น <laughs> ฝรั่ง ไปค่ะ ล้างแล้วแล้ว ขับรถเข้าในเมือง เมืองกุนไปเติมแก๊สกันค่ะ บ่ไกลดอก ประมาณ
Halv.
จากแคมปิ้ง ขับรถเข้าในตัวเมืองกุนแคมปิ้ง <laughs> กุนแคมปิ้ง เวลาตัวเมืองกุน กุนเซนตรุม กุนตัวเมืองนั่นน่ะพี่น้อง ในเมือง ใน โอ้ จักกะเอิ้นหยังดอก ในตัวอำเภอนั่นแหละ ประมาณ 3 กิโล ประมาณนะคะ ประมาณ 3 กิโล เบิ่งแดดเถอะ โอ้ย สิอ่อน สิอ่อนแดดอยู่กุนพี่น้อง อันนี้ในตัวเมือง อีนางถือโทรศัพท์แบบตั้งเอาเด้อ เพราะว่าอีนางถือโทรศัพท์แบบตั้งมาตลอด
Nå sving til høyre inn på Rodarliveien.
Det er kanskje det er.
Ja, vent, jeg bare slipper forbi.
อันนี้ร้านนวดร้านไทยนี่ นี่ คนไทยเป็นเจ้าของ อีนางก็บ่เคยเข้ามานวดดอกค่ะ อยู่เมืองไทยอีนางก็บ่เคยนวด <laughs> นางบ่ค่อยมัก อีนางย้าน เจ็บ
Nå sving til venstre inn på Sentrumsveien.
จ้ะ นี่ที่เติมแก๊ส ที่เติมแก๊ส แก๊ส พุ้นน่ะ ถังแก๊สเยอะแยะเลยพี่น้อง